สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนทางเศรษฐกิจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีเรื่องที่ต้องจับตามาก ๆ เลยคือในแวดวงการเงินโลกเนี่ยกำลังมีกระแสคาดการณ์กันหนาหูเลยครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะทำเซอร์ไพรส์ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงถึง 0.50%หรือ 50 จุดพื้นฐาน ในการประชุม FOMC ครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึง ซึ่งโหถือว่าเป็นการขยับที่แรงกว่าปกติมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะปกติเวลาเฟดขยับดอกเบี้ยนี่เขามักจะขยับทีละ 0.25%ใช่ไหมคะ พอพูดถึง 0.50%เนี่ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ คือต้องย้ำว่าไอ้ที่เขาคาดการณ์กันเนี้ย มันดังขึ้นมาก่อนที่เราจะได้เห็นตัวเลขเงินเฟ้อชุดสำคัญสำคัญ ทั้ง CPI ที่ดูค่าครองชีพคนทั่วไป แล้วก็ PPI ที่ดูฝั่งต้นทุนการผลิต ซึ่งจะประกาศในสัปดาห์หน้านี้เองค่ะ ตัวเลขเงินเฟ้อชุดนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญมาก ๆ เลยต่อการตัดสินใจของเฟด
นั่นสิครับ เหมือนกำลังดูหนังเลย มีหลักฐานชิ้นแรกออกมา แต่ว่าพยานปากเอกยังไม่มา ดังนั้นวันนี้เราจะมาลองคลี่ปมกันหน่อยครับ ว่าอะไรคือต้นตอที่จุดประกาย ให้เกิดการเก็งกำไรเรื่องดอกเบี้ยแรงขนาดนี้ เราจะมาดูกันตั้งแต่ข้อมูลการจ้างงานล่าสุดของสหรัฐที่ออกมานี่ต้องบอกว่าน่าผิดหวังมากๆ แล้วก็ข้อมูลจากฝั่งตลาดเองอย่าง CME Fed Watch 2 และที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือมุมมองที่เริ่มเห็นต่างกันชัดเจนขึ้น ของคนในเฟดเอง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจครั้งสำคัญวันที่ 17 กันยายนนี้ครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือพยายามทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะคะ ทั้งแรงกดดันจากข้อมูลเศรษฐกิจ แล้วก็ความคิดเห็นที่แบบหลากหลายมาก ๆ ภายในคณะกรรมการ FOMC ว่าพวกเขามองสถานการณ์ที่มันซับซ้อนตอนนี้ยังไง มีอะไรเป็นเดิมพันบ้าง ก่อนที่ข้อมูลเงินเฟ้อจะออกมาเป็นตัวชี้ขาดสำคัญนะคะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากหลักฐานชิ้นแรกเลย ที่ทำให้ตลาดต้องหันมามองความเป็นไปได้นี้กัน นั่นคือตัวเลขการจ้างงานเดือนสิงหาคมของสหรัฐ โห ตัวเลขนี้ออกมานี่ทำเอาหลายคนตกใจเหมือนกันนะ
เรียกว่าเป็นตัวจุดชนวนหลักเลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นแค่ 22,000 ตำแหน่งเองค่ะ ซึ่งมันต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาคาดการณ์กันไว้ที่ประมาณ 75,000 ตำแหน่งไปเยอะมาก คือผิดคาดแบบมีนัยสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
22,000 เทียบกับคาดการณ์ 75,000 โอ้โห มันน่าใจหายเหมือนกันนะครับเนี่ย มันไม่ใช่แค่ต่ำกว่าคาดนิดหน่อย แต่มันห่างกันเยอะมาก แสดงว่าสัญญาณชะลอตัวมันชัดกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลย แล้วมีผลกระทบอื่นตามมาอีกไหมครับ จากตัวเลขชุดนี้
มีค่ะ ผลกระทบที่ชัดๆ อีกอย่างคืออัตราการว่างงาน ตัวเลขนี้ขยับขึ้นไปแตะ 4.3%ค่ะ ซึ่งเป็นระดับที่เกือบจะสูงสุดในรอบ 4 ปีเลยนะคะ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขจ้างงานเพิ่มน้อยนะ แต่มันสะท้อนว่าคนตกงานก็เพิ่มขึ้นด้วย เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากค่ะว่าตลาดแรงงานสหรัฐกำลังสูญเสียโมเมนตัมไป แล้วก็อาจจะกำลังอ่อนแรงลงเร็วกว่าที่ประเมินกันไว้ด้วยค่ะ
อือหือซึ่งพอเห็นตัวเลขนี้ก็นึกย้อนไปถึงที่ประธานเฟดเจอโรม พาวเวลเคยพูดไว้ที่แจ็กสันโฮลไม่นานมานี้เลย ที่เขาก็เริ่มส่งสัญญาณถึงความกังวลเรื่องตลาดแรงงานเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ที่ Jackson Hole Powell ได้พูดถึงความเสี่ยงบ้านลบ หรือ downside risk ในตลาดแรงงานที่มันเพิ่มมากขึ้น แล้วเขาก็ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดนะคะว่าเฟดพร้อมที่จะตอบสนองถ้าจำเป็น ซึ่งก็รวมถึงการพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยด้วย พอข้อมูลจ้างงานล่าสุดออกมาอ่อนแอขนาดนี้มันก็ยิ่งไปตอกย้ำความกังวลที่ Powell พูดถึง แล้วก็สร้างแรงกดดันให้เฟดต้องพิจารณาอย่างจริงจังแล้วล่ะค่ะ ว่าจะต้องเข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจ พยุงการจ้างงานหรือเปล่า แล้วต้องเร็วแค่ไหน
แล้วฝั่งตลาดล่ะครับ พอเห็นตัวเลขจ้างงานที่น่าผิดหวังแบบนี้ พวกเขามองโอกาสเรื่องลดดอกเบี้ย 50 bps เนี่ยจริงจังแค่ไหนแล้วครับ
แน่นอนค่ะ ตลาดนี่ตอบรับทันทีเลย ข้อมูลจาก CME Fed Watch 2 นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องวัดชีพจรตลาดว่านักลงทุนเขามองทิศทางดอกเบี้ยยังไง คือย้ำว่าอันนี้เป็นข้อมูลก่อนตัวเลขเงินเฟ้อจะออกนะคะ ตอนนั้นเนี่ยชี้ว่าตลาดเริ่มให้โอกาสประมาณ 11%ที่เฟดจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยลงถึง 0.50%ในการประชุมวันที่ 17 กันยายนนี้
11%อาจจะยังดูไม่สูงมากนะ แต่ก็น่าสนใจนะครับที่ตลาดเริ่มใส่ราคาความเป็นไปได้นี้เข้ามาแล้ว จากที่ก่อนหน้านี้แทบไม่มีใครพูดถึงกันเลย มันสะท้อนว่าตัวเลขจ้างงานที่ออกมานี่มันแรงพอที่จะเปลี่ยนมุมมองตลาดได้ระดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าตลาดมองว่าสัญญาณอันตรายจากตลาดแรงงานเนี่ยมันน่ากังวลมากพอ ที่อาจจะทำให้เฟดกังตัดสินใจใช้ยาที่แรงกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้ แต่ก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนะคะ นี่เป็นแค่ข้อมูลด้านเดียว เป็นหลักฐานชิ้นแรก ยังมีพยานปากเอกที่ทุกคนรอคอยอยู่ก็คือข้อมูลเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ
ถึงได้มีความสำคัญมากๆขนาดนั้นครับ มันจะเป็นตัวชี้ขาดเลยหรือเปล่า
มีโอกาสเป็นตัวชี้ขาดสูงมากค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าภารกิจหลักของเฟดมี 2 ด้านใช่ไหมคะ 1 คือดูแลให้การจ้างงานเต็มศักยภาพ หรือ maximum employment 2 คือรักษาเสถียรภาพด้านราคา หรือควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในเป้าหมายหรือ price stability ตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่า ด้านการจ้างงานกำลังส่งสัญญาณแบบน่าเป็นห่วงมากๆ แต่เฟดก็ยังต้องชั่งน้ำหนักกับอีกด้านหนึ่ง คือเงินเฟ้อเสมอค่ะ
มันเหมือนเฟดกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือตลาดแรงงานที่ดูเหมือนจะแย่ลงเร็ว ต้องรีบเข้าไปช่วย แต่อีกด้านก็ต้องระวังไม่ให้ไปโหมกระพือไฟเงินเฟ้อที่เพิ่งจะเริ่มคุมได้ ให้มันกลับมาลุกอีกครั้ง
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก นี่คือภาวะแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่เฟดกำลังเจออยู่เลยค่ะ ข้อมูลจ้างงานที่อ่อนแอเป็นแรงผลักมหาศาลเลยให้ลดดอกเบี้ย แต่ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อก็ยังเป็นเหมือนสมอที่คอยถ่วงอยู่ เราเคยได้ยินพาวเวลแล้วก็เจ้าหน้าที่เฟดบางคนก่อนหน้านี้แสดงความกังวลนะคะว่าผลกระทบจากภาษีนำเข้าหรือปัจจัยอื่นๆเนี่ยอาจจะทำให้เงินเฟ้อไม่ลดลงง่ายๆ หรืออาจจะเร่งตัวขึ้นได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นการลดดอกเบี้ยแรงๆ ก็อาจจะเสี่ยงเกินไปค่ะ
อ๋อ แสดงว่าสมมุติฐานคือ ถ้าข้อมูลเงินเฟ้อสัปดาห์หน้าออกมาแล้วยังดูไม่น่าไว้ใจ เช่น สูงกว่าคาด หรือไม่มีแนวโน้มลดลงชัดๆ โอกาสที่เฟดจะกล้าลดถึง 50 bps ก็คงจะริบหรี่ลงไปเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ ถ้าเงินเฟ้อยังสูงอยู่ เฟดก็คงจะลังเลที่จะใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากเกินไป กลัวจะไปซ้ำเติมปัญหา แต่ในทางกลับกันนะคะ แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเขาชี้ว่าหากตัวเลข CPI และ PPI แสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงทรงๆตัวหรือชะลอลงตามที่คาดไว้ ไม่ได้มีสัญญาณอันตรายอะไร มันอาจจะกลายเป็นเหมือนไฟเขียวนะคะ ให้เฟดกล้าที่จะตัดสินใจลดดอกเบี้ยลงถึง 0.50%ได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าเงินเฟ้อดูควบคุมได้ ไม่น่ากังวล มันก็จะเปิดพื้นที่หรือช่องว่าง ให้เฟดสามารถหันไปโฟกัสกับการแก้ปัญหาด้านตลาดแรงงานได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังเรื่องเงินเฟ้อมากนักใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์แบบนั้นจะทำให้เฟดมีทางเลือกมากขึ้นในการใช้นโยบายการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการจ้างงาน ดังนั้นสัปดาห์หน้าจึงเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ข้อมูลเงินเฟ้อจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่คณะกรรมการ FOMC เขากำลังรอคอยอยู่ เพื่อประกอบภาพให้สมบูรณ์ที่สุด ก่อนจะตัดสินใจว่าจะเลือกเดินไปทางไหนดี
แต่ถึงแม้ว่าข้อมูลเงินเฟ้อจะออกมาดูดี การตัดสินใจก็อาจจะยังไม่เป็นเอกฉันท์อยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะดูเหมือนว่าภายในคณะกรรมการ FOMC เอง ก็เริ่มมีเสียงที่แตกต่างกันออกมาให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากค่ะ การตัดสินใจของ FOMC นี่เป็นการลงมติของคณะกรรมการ 12 ท่านนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีมุมมองหรือให้น้ำหนักกับความเสี่ยงแต่ละด้านไม่เท่ากันทำให้เกิดความเห็นที่หลากหลายได้เป็นปกติอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ ความแตกต่างนั้นยิ่งดูชัดเจนขึ้น จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือความเห็นของออสติน กูสบีประธานเฟดสาขาชิคาโก ซึ่งเป็นกรรมการ FOMC ที่มีสิทธิ์ออกเสียงปีนี้ กับอีกท่านคือคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์หนึ่งในผู้ว่าการเฟดหรือ Fed Governor ซึ่งก็มีสิทธิ์ออกเสียงเหมือนกันค่ะ
เรามาลองฟังมุมมองของออสติน กูสบีกันก่อนครับ จุดยืนของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
กูสบีเนี่ยมีท่าทีที่ค่อนข้างระมัดระวังหรืออาจจะเรียกว่าสุขุมก็ได้ค่ะ เขาบอกชัดเจนเลยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะสนับสนุนแนวทางไหนในการประชุมครั้งหน้า เหตุผลหลักที่เขาให้คือเขาต้องการเห็นข้อมูลเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลเงินเฟ้อที่จะออกมาในสัปดาห์หน้าก่อนที่จะตัดสินใจได้ว่าจะหนุนลดดอกเบี้ยไหมแล้วถ้าลดควรลดเท่าไหร่
แสดงว่าสำหรับกูสบีแล้ว ข้อมูลเงินเฟ้อยังคงเป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆที่เขาให้น้ำหนักอยู่
ถูกต้องค่ะ กูสบีเน้นย้ำเลยว่าคณะกรรมการต้องพิจารณาภาพรวมด้านเงินเฟ้ออย่างรอบคอบ ก่อนที่จะด่วนสรุปเรื่องลดดอกเบี้ย พูดง่ายๆ คือเขายังไม่รีบร้อน ยังไม่อยากโดดขึ้นรถขบวนลดดอกเบี้ยทันที หลังจากเห็นตัวเลขจ้างงาน เขาต้องการรอข้อมูลสำคัญชิ้นสุดท้ายเพื่อให้แน่ใจก่อนตัดสินใจค่ะ
ซึ่งก็ดูเป็นแนวทางที่สมเหตุสมผลนะครับ รอให้ข้อมูลครบถ้วนก่อน แต่ก็อาจจะดูขัดแย้งกับความเร่งด่วนที่สะท้อนออกมาจากตัวเลขตลาดแรงงานเหมือนกัน ทีนี้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งคริสโตเฟอร์วอลเลอร์เห็นว่ามีมุมมองที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยเหรอครับ
ต่างกันค่อนข้างชัดเจนมากค่ะ วอลเลอร์นี่แสดงจุดยืนที่แข็งขันแล้วก็ชัดเจนกว่ามาก เขาเชื่อว่าเฟดจำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 17 กันยานี้เลย ไม่ควรรอช้าค่ะ
โอ้โห ใช้คำว่าจำเป็นเลยทีเดียว อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังจุดยืนที่ดูจะเร่งรีบกว่าของวอลเลอร์ครับ เขาไม่กังวลเรื่องเงินเฟ้อเหมือนกูสบี้เหรอ
วอลเลอร์ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อมากเท่าไหร่ในตอนนี้ เขามองว่าเงินเฟ้อมีแนวโน้มชะลอตัวลงอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขากังวลมากกว่า อย่างเห็นได้ชัด คือสัญญาณการชะลอตัวของตลาดแรงงานค่ะ เขาถึงกับใช้คำเตือนที่ค่อนข้างแรงนะคะว่าเฟดจำเป็นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับภาวะชะลอตัวอย่างรุนแรงหรือ sharp slowdown ของตลาดแรงงานที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ชะลอตัวอย่างรุนแรง โอ้ ใช้คำนี้เลยเหรอครับ ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ แสดงว่าเขามองว่าความเสี่ยงด้านตลาดแรงงานตอนนี้มันใหญ่กว่าและเร่งด่วนกว่าความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อ
ใช่ค่ะ มุมมองของวอลเลอร์คือ เฟดควรรีบดำเนินการเชิงรุกหรือ proactive เพื่อป้องกันไม่ให้ตลาดแรงงานมันทรุดตัวลงไปมากกว่านี้ ดีกว่ารอให้ปัญหาบานปลายแล้วค่อยมาแก้ทีหลัง และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะ วอลเลอร์ยังส่งสัญญาณเพิ่มเติมด้วยว่า ตลาดอาจจะได้เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ย หลายครั้งหรือ multiple rate cuts ในช่วง 3-6 เดือนข้างหน้านี้ค่ะ
โห นี่ไม่ใช่แค่ลดครั้งนี้ครั้งเดียว แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงวงจรการลดดอกเบี้ยที่อาจจะตามมาอีกเป็นระลอกเลย แบบนี้มันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับ ถ้าเกิดลดดอกเบี้ยไปเยอะๆ แล้วเงินเฟ้อเกิดไม่ลงอย่างที่คิด หรือกลับมาเร่งตัวขึ้นอีก เฟดอาจจะต้องกลับลำนโยบายอีกรอบ ซึ่งอาจจะยิ่งสร้างความผันผวนให้ตลาดทุนได้
เป็นความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาแน่นอนค่ะ นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมาก ระหว่างสองมุมมองนี้เลย กูสบีเน้นความระมัดระวัง รอข้อมูลให้ชัวร์โดยเฉพาะเงินเฟ้อ ส่วนวอลเลอร์เน้นการลงมือทำอย่างรวดเร็ว เพื่อสกัดกั้นความเสี่ยงด้านการจ้างงาน และพร้อมที่จะส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่น มันสะท้อนถึงการให้น้ำหนักกับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน และการประเมินสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอในการกำหนดนโยบายที่ซับซ้อนแบบนี้นะคะ
ภาพชัดเจนขึ้นมากครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีทั้งแรงผลักดันจากตัวเลขเศรษฐกิจอย่างการจ้างงาน มีทั้งตัวแปรสำคัญที่ต้องรอก็คือเงินเฟ้อ และมีความเห็นที่แตกต่างกันภายในองค์กรผู้กำหนดนโยบายเอง อย่างกูสบีกับวอลเลอร์ พอจะสังเคราะห์ภาพรวมของสถานการณ์ที่เฟดกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ให้ชัดเจนขึ้นอีกได้ไหมครับ
สรุปได้ว่า ตอนนี้เฟดกำลังยืนอยู่บนทางแพร่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ พวกเขากำลังเผชิญกับแรงกดดันสองด้านที่ดึงไปคนละทิศละทางอย่างชัดเจน ด้านหนึ่งคือข้อมูลตลาดแรงงานล่าสุดที่อ่อนแอกว่าคาดการณ์อย่างน่าตกใจ ซึ่งสร้างแรงกดดันอย่างหนักให้ต้องพิจารณาลดดอกเบี้ย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ป้องกันไม่ให้การจ้างงานทรุดตัวลงไปมากกว่านี้
ครับ แล้วอีกด้านก็คือการรอคอยข้อมูลเงินเฟ้อสำคัญ ซึ่งจะเป็นเหมือนใบอนุญาต หรืออาจจะเป็นเบรกก็ได้ ที่จะบอกว่าเฟดมีพื้นที่หรือความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการลดดอกเบี้ย โดยเฉพาะการลดแรงๆถึง 50 bps โดยไม่ต้องกังวลว่าจะไปจุดชนวนปัญหาเงินเฟ้อที่ควบคุมได้ยากขึ้นมาใหม่
ถูกต้องค่ะ และท่ามกลางแรงกดดันสองด้านนี้เอง เราก็ได้เห็นความเห็นต่างภายในคณะกรรมการ FOMC ที่สะท้อนถึงการเดิมพันว่าความเสี่ยงไหนน่ากลัวกว่ากันในตอนนี้ ระหว่างความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะยังคงเหนียวแน่น ไม่ลดลงตามเป้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ่ายระมัดระวังอย่างกูนสบีกังวล กับความเสี่ยงที่ตลาดแรงงานจะพังทลายลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝ่ายเน้นลงมือทำอย่างวอลเลอร์กลัวนะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญอย่างยิ่งยวดของรายงานเงินเฟ้อ CPI และ PPI ที่กำลังจะประกาศออกมาในสัปดาห์หน้านี้ ว่าจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขทิศทางการตัดสินใจของเฟดในการประชุมวันที่ 17 กันยายนนี้อย่างแท้จริงเลยนะครับ
อย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านักลงทุน นักวิเคราะห์แล้วก็ผู้กำหนดนโยบายทั่วโลก ต่างจับจ้องไปที่ข้อมูลชุดนี้แบบตาไม่กระพริบเลย เพราะมันจะเป็นปัจจัยที่มีน้ำหนักอย่างมหาศาล ต่อการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการเงินทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ
อะไรต่างๆ ที่อยู่เบื้องหลังกระแสคาดการณ์การลดดอกเบี้ย 50 bps ของเฟดกันอย่างรอบด้านนะครับ เราเห็นแล้วว่าตัวเลขการจ้างงานที่อ่อนแออย่างน่าใจหายเป็นตัวจุดประกายสำคัญทำให้ตลาดและแม้แต่เจ้าหน้าที่เฟดบางส่วน เริ่มคิดถึงความเป็นไปได้นี้ แต่ทุกอย่างก็ยังแขวนอยู่บนเส้นด้าย รอข้อมูลเงินเฟ้อที่จะออกมาเป็นปัจจัยชี้ขาด นอกจากนี้มุมมองภายในเฟดเองก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน สะท้อนผ่านจุดยืนที่สุขุมของออสตินกูสบีที่เน้นรอข้อมูล กับท่าทีที่แข็งขันของคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ที่ให้น้ำหนักกับความเสี่ยงของตลาดแรงงานมากกว่า และพร้อมจะลดดอกเบี้ยหลายครั้ง
ค่ะ เป็นภาพรวมที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์กันวันต่อวันเลยนะคะ การตัดสินใจของเฟดไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หรือมีสูตรสำเร็จตายตัว แต่เป็นการชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบระหว่างข้อมูลเศรษฐกิจที่เข้ามา ความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และเป้าหมายนโยบายหลักสองด้านที่ต้องพยายามทำให้สมดุลที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ก่อนจะจากกันไปผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ครับ เมื่อพิจารณาจากมุมมองที่แตกต่างกันภายในเฟดเอง ระหว่างฝ่ายที่ยังกังวลเรื่องเงินเฟ้อ กับฝ่ายที่กลัวตลาดแรงงานจะชะลอตัวรุนแรง และการที่ต้องรอข้อมูลสำคัญอย่างเงินเฟ้ออยู่นี้ ลองคิดดูว่าอะไรคือความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า หรือน่ากลัวกว่ากันแน่สำหรับเศรษฐกิจสหรัฐในระยะข้างหน้า ระหว่างตลาดแรงงานที่อาจจะทรุดตัวลงหนักกว่าที่คาดการไว้ หรือเงินเฟ้อที่อาจจะไม่เป็นใจ ไม่ยอมลดลงง่ายๆ อย่างที่หวัง หรือถ้ามองในอีกมุม หากคำเตือนของผู้ว่าการวอลเลอร์เกี่ยวกับการชะลอตัวอย่างรุนแรงของตลาดแรงงาน กลายเป็นจริงขึ้นมา การปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งอย่างต่อเนื่องตามที่เขาส่งสัญญาณไว้ จะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจทั้งด้านบวกและด้านลบ ในระยะกลางอย่างไรบ้าง เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามและหาคำตอบกันต่อไปครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้คิดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ และสะท้อนถึงความท้าทายอย่างแท้จริงที่ผู้กำหนดนโยบายระดับโลกกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ซึ่งคงต้องรอติดตามข้อมูลและการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้ากันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ